คุณผู้ชมครับก็มีการรวบสามีภรรยาแสบครับสวมบทเป็นช่างแอร์ก่อนที่จะมีการฉกนาฬิกาหรูมูลค่า สองแสนห้าหมื่น ไปนะครับ ที่สน.บางเขนครับตำรวจนะฮะได้ร่วมกันจับกุมตัวในบัญชาหรือน็อตนามสกุลมโนรักษ์นะครับอายุ สามสิบห้า ปี และก็นางสาวเกวลินหรือว่าแอมนามสกุลแข่งหมอกนะฮะอายุ ยี่สิบสาม ครับ จับพร้อมของกลางนะครับเป็นนาฬิกาโรเล็กซ์นะครับหนึ่งเรือนราคาประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะฮะก็สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ได้รับการแจ้งว่ามีคนร้ายลักทรัพย์ที่บริษัทแห่งหนึ่ง ในซอยรามอินทรา สิบเก้า แขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขนกรุงเทพครับ โดยผู้เสียหายเนี่ยให้การว่าได้จ้างช่างเนี่ยมาทำความสะอาดล้างแอร์และก็ซ่อมแอร์ภายในห้องทำงาน โดยผู้เสียหายนั้นได้ถอดนาฬิกาโรเล็กซ์นะครับราคาประมาณ สองแสนห้าหมื่น เนี่ยเอาวางไว้บนโต๊ะภายในห้องทำงานนะแล้วก็ตัวเองก็ออกไปทำธุระนอกบ้านนะครับกลับมาอีกทีไม่เจอช่างแอร์ซะแล้วอ๋อคงจะซ่อมเสร็จไปแล้วเอ๊ะทำไมตังค์ไม่เอาด้วย <laughs> นี่ครับก็ทราบว่าอ้าวนาฬิกาหายไปครับก็เลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในช่วงเวลาเกิดเหตุไม่พบผู้ใดเข้าออกห้องดังกล่าวนอกจากช่างแอร์ที่มาล้างทำความสะอาดแอร์จำนวนสี่คนจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงตามติดตัวในบัญชาและก็นางเกวลินซึ่งเป็นช่างแอร์นะครับเออแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือก็ปรากฏว่าไปเจอภาพถ่ายตั๋วรับจำนำนาฬิกานี่ครับระบุชื่อนางสาวเกวลินแข่งหมอกเป็นผู้จำนำเมื่อวันที่แปดสิงหาคมได้ไปปั๊บก็ไปจำนำเลยเนี่ยนะครับจากการสอบสวนในบัญชาก็ให้การว่าเมื่อวันที่แปดสิงหาที่ผ่านมาในช่วงประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยงครึ่งตัวเองและก็นางสาวเกวลินซึ่งเป็นแฟนกันเนี่ยก็เข้าไปล้างแอร์ที่เกิดเหตุนั่นแหละนะครับก็เห็นผู้เสียหายได้วางนาฬิกาเอาไว้อยู่ที่โต๊ะทำงานตัวเองจึงได้ไปหยิบนาฬิกาเรือนดังกล่าวไปนะครับนี่เมื่อล้างแอร์เสร็จแล้วก็เอาไปจำนำนะฮะแถวแถวรามอินทราโดยใช้ชื่อนางสาวเกวลินแฟนของตัวเองนั้นเป็นผู้จำนำได้เงินมา แปดหมื่น แล้วก็เอาไปใช้หนี้ ห้าพัน ที่เหลือก็เก็บเอาไว้นะจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตามจับกุมตัวได้นี่แหละเบื้องต้นเจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์นำตัวส่งพนักงานสอบสวนที่สน.บางเขนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับเรื่องของทรัพย์นี่บางทีเนี่ยไอ้คนร้ายเนี่ยตอนนั้นมันยังไม่ยังไม่เป็นยังไม่มีจิตใจเป็นคนร้ายนะ <laughs> บางทีทรัพย์สินมันล่อตาล่อใจ เออนะครับ มันเป็นอย่างนั้นได้นะ และตัวเองก็ เออ ไม่อยู่ในที่ตรงนั้นด้วยนะ มันก็แหม โอกาสมันมาเหลือเกินทีเดียว ใจคอมันก็คิดนะครับ เอ๊ะ จะเอาไปดีไม่เอาดีนะ เออ เอาไปดีกว่านะ หนี้สินแล้วก็ยังเยอะอยู่ <laughs> โดยที่ไม่รู้ว่ามีกล้องวงจรปิดหรือยังไง นะครับ อืม ยังไงมันก็ตามได้อยู่ดีอะ ต้องสงสัยนะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นอุทาหรณ์นะ ใจมันต้องนิ่งหน่อยนะครับ ถึงแม้จะเจอสิ่งยั่วยุแบบนี้นะครับ อันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจคงจะต้อง คงจะต้องตามดูนะว่ามันมีพฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่าในอดีตด้วยนะ อืม ใครที่เคยให้ช่างแอร์กลุ่มนี้ไปซ่อมแล้วทรัพย์สินหายไปนี่ บางทีก็ต้องตามดูเหมือนกันนะครับ อ่ะ ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นนี่ก็แสดงว่าสันดานเป็นละ <laughs> เป็นโจรโดย โดยสันดานละนะครับ ไม่ใช่ว่ามันชั่ววูบอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ อันนี้ก็ต้องดูนะครับ